นะโมเมสัพพะเทวนังสัพพะคระหะจะเทวนังสุริยันจะปะมุญจะทะสาสีภุมโมจะเทวนังวุโรราพังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโซโร ราหูเกตมฤตยูจะมหาราภังสัพพะพยังวินาศตุ สัพพะทุกขังวินาศตุสัพพะโรคังวินาศตุรักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพพะเทวามังปะละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะคระหะจะเทวานังสุริยันจะปะมุญจะทะสสีภุมโมจะเทวานังวุโรราพังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาพังโซโร ราหูเกตมฤตยูจะมหาราพังสัพพะพยังวินัสตุสัพพะทุกขังวินัสตุสัพพะโรคังวินัสตุรักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพพะเทวา มังปะละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตชินะสัพพะโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะคระหะจะเทวานังสุริยันจะปะมุญจะทะสสีภุมโมจะเทวานังวุโรลาพังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาพังโซโรราหูเกตมฤตยูจะมหาลาพังสัพพะพยังวินัสตุ สัพพะทุกขังวินัสตุสัพพะโรคังวินัสตุรักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพพะเทวามังปะ ละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเม